นะครับมาทอดลูกชิ้นล็อบบี้แบบนุ่มกันนะครับ วันนี้ลูกชิ้นเราใหม่ๆสดๆนะครับ ตัวอวบอ้วนๆเลยนะครับวันนี้ เราเน้นเนื้อปลานะครับเราไม่เน้นแป้งนะครับ กินลงไปกัดลงไปมีแต่ เนื้อปลาทั้งนั้นเลยครับล้วนๆเลยครับ วันนี้ก็เอาขึ้นมาทอดก่อนหนึ่งกิโลนะครับ นะครับ อุณหภูมิเราที่ใช้วันนี้ก็ ร้อย สี่สิบถึงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบองศานะครับหม้อเราร้อนแล้วนะครับ มาดูวิธีทอดกันครับ ครับทอดครั้งที่หนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่งครับ หนึ่งกิโลเราจะแบ่งทอดสามครั้งนะครับสามรอบครับ แบ่งเป็นสามครั้ง เราทอดเราก็หม้อเราร้อนนะครับน้ำมันต้องร้อนนะครับทอดลูกชิ้นล็อบบี้แบบนุ่มครับน้ำมันต้องร้อนนะครับ อุณหภูมิคงที่ครับไม่ปรับลดปรับเพิ่มนะครับ ผมจะใช้อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศานะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แล้วเราก็เขย่าให้ลูกชิ้นมันลอยขึ้นมานะครับ ลูกชิ้นลอยขึ้นมาแล้วเราก็คนครับ ทอดประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ เราจะไม่ทอดให้เหลืองมากนะครับทอดให้พอ ออกขาวๆเหลืองๆครับ เพราะว่าขึ้นมามันจะเหลืองนะครับ พอใส่ตู้ก็จะน่าทานครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับ เผื่อใครที่อยาก มีอาชีพเสริมช่วงนี้เผื่ออยากทำอาชีพเสริมครับ ทักเข้าเม้นเม้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาถามได้นะครับ วิธีทอด ใช้ลูกชิ้น วิธีใช้น้ำมันอะไรทอดครับ เนี่ยครับ เราก็คนไป ให้ลูกชิ้นมันพองนิดนึงครับแล้วก็ออกสีขาวๆเหลืองๆเราก็ตักออกเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ลูกชิ้นเหลืองมากครับ เดี๋ยวลูกชิ้นเวลาเราอุ่นให้ลูกค้ารอบสองลูกชิ้นเราจะ ไม่น่าทานครับลูกชิ้นเราจะ สีคล้ำครับ เนี่ยครับ เนื้อปลาเราแน่นๆเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเค ลูกชิ้นเราก็ได้ที่แล้วครับเราก็จะตักออกนะครับ วันนี้อากาศดีครับ เนี่ยครับเราก็จะตักออกนะครับ ลูกชิ้นเราก็จะตัวอวบยาวๆน่าทานครับ ครับ ครับเราก็ลงทอด ครั้งที่สองนะครับ รอบที่สองครับตักลงไปนะครับเนี่ยครับลูกชิ้นเราก็เหลืองน่าทานครับ เนื้อปลาแน่นๆเน้นๆเนื้อปลาเลยครับ ไม่เน้นแป้งนะครับไม่เน้นแป้งนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยนะครับ พ่อค้า ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากวิธีทอดลูกชิ้นนะครับทอดให้ดูทุกวันเลยครับ วันนี้เราก็ทอดลูกชิ้นล็อบบี้ให้ดูนะครับ แบบนุ่มครับลูกชิ้น ต้นตำรับเราเลยครับ ลูกชิ้นเราลอยขึ้นมาเราก็คนนะครับ อย่าปล่อยให้ลูกชิ้น เอ่อ ไว้นะครับอย่าปล่อยให้ลูกชิ้นไว้ครับเราต้องคนตลอดเวลาครับ เดี๋ยวลูกชิ้นเราจะเหลืองข้างเดียวครับ จะไม่สวยนะครับ จะไม่น่าทาน ครับหลังจากคนไป สองถึงสาม นาทีนะครับ ลูกชิ้นเราก็เหลืองแล้วครับ เหลืองอวบแล้วนะครับผมก็จะตักออกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ยอดติดตามห้าร้อยคนแล้วครับ ฝากแชร์ให้ครบ หนึ่งพัน หน่อยนะครับ ฝากแชร์ให้ครบ หนึ่งพัน คนหน่อยนะครับ ครับ พ่อค้า จะทำคลิปให้มีประโยชน์ครับสำหรับคนที่อยาก มีธุรกิจ อยากแบบทำอาชีพเสริมครับ เพิ่มรายได้นะครับ ครับรอบครั้งที่สามนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งกิโลแบ่งทอดสามครั้งนะครับ อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ วันนี้ให้ดูแบบ คลิปสั้นๆครับไม่ยาวครับ จะได้ดูไม่นานไม่เบื่อครับ เราก็จะทอดให้ ขึ้นก่อนนะครับไปขายก่อนครับหนึ่งกิโลครับ แล้วเราค่อยทอดขึ้นเพิ่มเรื่อยๆครับ เพราะเวลาวันนี้มีเยอะครับ ฝนยังฝนไม่น่าจะตกนะครับวันนี้อากาศครึ้มๆดูแล้วไม่น่าจะตกครับ ตกก็จะตกแบบนิดเดียวครับไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานตกหนักมากครับ ทอดลูกชิ้นไม่ได้เลยครับต้องจบคลิปกลางคันเลยครับ ครับใครมีอะไรทักเข้ามาสอบถามพ่อค้าได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าเข้าไปไล่ตอบให้ครับ อยากรู้เกี่ยวกับการทอดลูกชิ้นการใช้ลูกชิ้นอะไรในการทอด ยี่ห้อไหนครับน้ำมัน ยี่ห้ออะไรทอดดีไม่ดีครับ การล้างหม้อหรือทำความสะอาดหม้อ อุปกรณ์ยังไงครับรักษาอุปกรณ์ยังไงครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อค้าก็ทอดรอบที่สามครั้งสุดท้ายพ่อค้าจะขอ จบคลิป ไว้แค่นี้นะครับ โอเคลูกชิ้นเราก็เหลืองแล้วนะครับ ดอกเหลืองขาวๆหน่อยครับ ขึ้นตู้โดนไฟมันก็จะสวยนะครับ ก็จะน่าทานน่าซื้อครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ วันนี้พ่อค้าก็ ขอจบคลิปทอดลูกชิ้นรับบี้แบบนุ่มไว้แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับ สวัสดีครับ